ข้อที่ 4 นะคะ เขาจะให้เราสร้างห้าเหลี่ยมนะคะ รูปห้าเหลี่ยมภายในวงกลม แบบแบ่งเส้นรอบวง วิธีการอันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องแบ่งครึ่งนี่ตัวรัศมีตรงนี้นะคะเนี่ยแบ่งครึ่งจากจุดศูนย์กลางเนี่ยนะคะ มาชนจุดนี้นะคะ ตรงปลายดินสอครู มันอยู่แกน x เนาะอันนี้ ทีนี้วิธีการก็คือจำได้ไหมว่าเราแบ่งครึ่งเส้นตรงยังไง เรากางรัศมีเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วเราก็ปาดไปข้างบนข้างล่าง เรากำลังจะแบ่งครึ่งเนาะ ต่อไปจุดนี้เอาจุดศูนย์กลางเป็นจุดหมุน ไม่ทับหน้านี้เหนือมานิดนึง แล้วก็มาฝั่งนี้ อันนี้ฝั่งนี้ทับเลย เสร็จปุ๊บนะคะ เราใช้ไม้บรรทัด แต่ครูไม่มีบรรทัดครูใช้ฉากสามเหลี่ยมนี่แหละ เราขีดเลย เห็นจุดตัดจุดนี้ไหม แต่จุดนี้มันเห็นไม่ชัดนะลูก แต่มันคือจุดนี้นะ เราก็ลากปุ๊บนี่เลย ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ความยาวของด้านนะคะ เราใช้จุดจุดนี้นะคะ ที่เป็นจุด ที่มันเป็นจุดตัดใหม่เนี่ยนะคะ เสร็จปุ๊บลากไปจนถึงจุดนี้ นี่ จุดที่ เอาไหมนะ จุดที่บนที่สุดนี่ นี่เห็นไหม ผมนิดนึงนะคะ เราจะได้ความยาวด้านแต่ละด้าน ทีนี้เราก็เอาไปปักไว้จุดนี้ แล้วก็ขีด อันนี้ที่หนึ่งนะ แล้วก็ขีด นี่เราได้ด้านที่สองละ เสร็จปุ๊บเราใช้รอยต่อจุดนี้เหมือนกัน ที่เราปักไว้ตอนแรก อันนี้นะคะ แล้วก็มาอันนี้ เราก็จะได้รูปห้าเหลี่ยมภายในวงกลมนะคะ โดยที่นี่เราใช้ไม้บรรทัดเลยขีด ขีดนะคะ ขีดจุดสัมผัสเมื่อกี้ที่เราสร้างไว้นะลูก นี่ แล้วก็ขีดนี่ ขีดนี่ นี่เราก็จะได้รูปห้าเหลี่ยมละ